สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ChonMaew วันนี้เรามีข่าวสารวงการเกมที่น่าสนใจมาอัปเดตให้ทุกคนได้ติดตามกัน ไม่ว่าจะเป็นเกมใหม่ที่กำลังจะเปิดตัว การอัปเดตเกมที่ทุกคนรอคอย หรือข่าวสารวงการเกม e-sport ที่กำลังมาแรง จะมีข่าวอะไรบ้างนั้น พร้อมแล้วไปดูกันได้เลย สวัสดีครับ ตอนนี้ทาง Channel ChonMaew มีแฟนเพจ Facebook แล้วนะครับผม ก็ช่องทางแฟนเพจ Facebook นะครับผมก็ facebook dot com slash chonmaew ไว้สำหรับติดตามข่าวสารประชาสัมพันธ์ต่างๆนะครับผม ข่าวสารใหม่ๆ คอนเทนต์ใหม่ๆ ก็ติดตามกันได้ที่แฟนเพจ Facebook นะครับผม ยังไงก็ช่วยกดไลค์ กดติดตามให้กันด้วยนะครับ ส่วนอีกหนึ่งช่องทางก็จะเป็นของ TikTok นะครับผมสำหรับคลิปสั้นคลิปเร็วนะครับผม ก็จะเป็นช่องทาง TikTok นะครับผม tiktok dot com slash at chonmaew นะครับผมก็เข้าไปกดติดตาม TikTok ได้นะครับผม ก็ในส่วนของช่องหลักของเราก็ยังเป็นช่องของ YouTube นะครับผมก็จะเป็น youtube dot com slash at chonmaew นะครับผม ตัวนี้ก็จะเป็นลงคลิปหลักของเราเลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นพวกเกมหรือว่าคอนเทนต์เนื้อหาต่างๆนะครับผม ยังไงก็ฝากกดติดตามทั้งสามช่องทางนี้ด้วยนะครับผม หลังจากที่สวนสัตว์เขาเขียวได้เปิดอัปโหลดคลิปวิดีโอสุดน่ารักของหมูเด้งฮิปโปแคระวัยเพียงสองเดือนจนกลายเป็นไวรัลฮิตระดับโลกด้วยพฤติกรรมน่ารักท่าทางดุกดิกและนิสัยซุกซนทำให้หมูเด้งกลายเป็นขวัญใจชาวโซเชียลไปโดยปริยาย หลังจากนั้นก็มีเกมป๊อปเด้งเกมคลิกที่ได้รับแรงบันดาลใจจากหมูเด้งซึ่งเป็นปรากฏการณ์ทางอินเทอร์เน็ตที่น่ารักและน่าสนใจในเกมนี้ผู้เล่นจะได้พบกับป๊อปเด้งน้องหมูดิจิทัลที่น่ารักและสนุกสนานเกมนี้นั้นเล่นง่ายมากเพียงแค่คลิกและดูปฏิกิริยาของป๊อปเด้งด้วยกราฟิกที่สดใสและแอนิเมชันที่น่ารัก ก่อนที่เกมป๊อปเด้งจะเปิดตัวเกมคลิกน้องหมูเด้งนี้ได้รับแรงบันดาลใจจากปรากฏการณ์ฮิตทางอินเทอร์เน็ตเช่น Popcat Popdog และ Pop Ass ซึ่งเป็นเกมที่โด่งดังในช่วงโควิดที่ผ่านมาเกมเหล่านี้ได้รับความนิยมแพร่หลายในช่วงเวลาหนึ่งและมีการเล่นกันอย่างแพร่หลายบนโซเชียลมีเดีย เกมป๊อปเด้งได้รับการพัฒนาโดยคุณวศินทร์ ภิรมย์และมีการเปิดตัวอย่างเป็นทางการในวันที่ เก้า ตุลาคม ปี สองพันยี่สิบสี่ ที่ผ่านมานี้ เกมนี้มีเสียงเอฟเฟกต์ที่น่าพอใจในทุกการคลิกและมีความท้าทายในการทำคะแนนสูงสุดของตัวเอง ทำให้เกมนี้เหมาะสำหรับทุกเพศทุกวัยเล่นง่ายแต่ยากที่จะวางลง เกม Golden Spatula เปิดให้ทดสอบในไทย มาเลเซีย สิงคโปร์ พร้อมกิจกรรมแจกของรางวัลสุดพิเศษ เกม Golden Spatula ที่พัฒนาโดย Riot Games ได้เปิดตัวการทดสอบ Closed Beta Test ในประเทศไทยเมื่อวันที่ ห้า พฤศจิกายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมานี้ เกมนี้เป็นเกมแนว Auto Battler ที่มีแชมเปี้ยนจาก League of Legends และ Teamfight Tactics มาร่วมสนุกกันในโลกแฟนตาซีที่น่าตื่นเต้น เกมนี้มีฟีเจอร์ใหม่ๆ เช่น ระบบ Augment ที่เพิ่มความหลากหลายในการเล่น และโหมด Team Up ที่เน้นการเล่นเป็นทีม ในช่วง Closed Beta นี้ ผู้เล่นสามารถดาวน์โหลดเกมได้ทั้งบนระบบ Android และ iOS ผ่าน Google Play Store และ TestFlight Capcom เปิดตัวเกมใหม่ที่น่าตื่นเต้นในชื่อ Monster Hunter Wilds ในงาน State of Play ปี สองพันยี่สิบสี่ นี้ โดยเกมนี้เป็นเกมแนว Action อาร์ พี จี ที่มีการผสมผสานระหว่างการล่าสัตว์ การผจญภัยในโลก Open World ใน Monster Hunter Wilds ผู้เล่นจะได้สำรวจโลกที่กว้างใหญ่และเต็มไปด้วยความลึกลับใน Forbidden Land ซึ่งเป็นพื้นที่ที่ยังไม่มีใครเคยสำรวจมาก่อน ในโลกที่เต็มไปด้วยภูมิประเทศที่หลากหลาย และสิ่งมีชีวิตที่น่าสนใจ การสำรวจโลกนี้ทำให้ผู้เล่นได้สัมผัสกับความตื่นเต้นและความท้าทายที่ไม่เคยมีมาก่อน Monster Hunter Wilds มาพร้อมกับระบบที่น่าตื่นเต้นและท้าทาย ผู้เล่นจะได้ใช้ทักษะและกลยุทธ์ในการล่ามอนสเตอร์ที่มีความหลากหลายและท้าทาย นอกจากนี้ยังมีระบบ Focus Mode ที่ช่วยให้ผู้เล่นสามารถเล็งและโจมตีมอนสเตอร์ได้อย่างแม่นยำ ระบบนี้จะเพิ่มความสนุกสนานและความท้าทายในการเล่น หนึ่งในฟีเจอร์ที่น่าสนใจของ Monster Hunter Wilds คือระบบ Crossplay ที่ช่วยให้ผู้เล่นสามารถเล่นร่วมกันได้ระหว่างแพลตฟอร์มต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น PlayStation ไฟว์ Xbox Series หรือแพลตฟอร์ม Steam บน พี ซี ระบบนี้จะช่วยให้ผู้เล่นสามารถเชื่อมต่อและเล่นร่วมกันได้อย่างไม่มีข้อจำกัด ทำให้การเล่นเกมนี้เป็นประสบการณ์ที่น่าตื่นเต้นและสนุกยิ่งขึ้น Monster Hunter Wilds มีกำหนดเปิดตัวในวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ ปี สองพันยี่สิบห้า โดยจะมีการทดสอบ Closed Beta Test ในช่วงปลายปี สองพันยี่สิบสี่ นี้ เพื่อให้ผู้เล่นทดลองเล่นและให้ข้อเสนอแนะในการปรับปรุงเกม การทดสอบนี้จะช่วยให้ทีมพัฒนาสามารถปรับปรุงและพัฒนาเกมให้ดียิ่งขึ้นก่อนการเปิดตัวอย่างเป็นทางการ NVIDIA ได้ประกาศเปลี่ยนแปลงที่สำคัญในบริการ GeForce Now โดยการกำหนดขีดจำกัดเวลาเล่นที่ หนึ่งร้อย ชั่วโมงต่อเดือน สำหรับผู้เล่นที่ต้องการเล่นเกินขีดจำกัดนี้ สามารถซื้อเวลาเพิ่มเติมได้ในราคา สองจุดเก้าเก้า เหรียญสำหรับสมาชิก Performance และ ห้าจุดเก้าเก้า สำหรับสมาชิก Ultimate การเปลี่ยนแปลงนี้จะมีผลในปี สองพันยี่สิบห้า โดยสมาชิกที่สมัครก่อนวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม ปี สองพันยี่สิบสี่ จะได้รับสิทธิ์เล่นไม่จำกัดตลอดปี สองพันยี่สิบห้า GeForce Now มีการปรับปรุงระดับสมาชิกใหม่ โดยระดับ Priority ได้เปลี่ยนชื่อเป็น Performance ซึ่งสามารถเล่นเกมได้ที่ความละเอียดสูง หนึ่งพันสี่สิบ พี และรองรับการเล่นในรูปแบบ Ultra Wide ส่วนระดับ Ultimate จะมีการสตรีมที่ความละเอียด โฟร์ เค เอช ดี อาร์ สองร้อยสี่สิบ เอฟ พี เอส และใช้กราฟิก อาร์ ที เอ็กซ์ สี่ศูนย์แปดศูนย์ นอกจากนี้ NVIDIA ยังมีโปรโมชั่นพิเศษสำหรับ Day Pass ที่ลดราคา ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ให้ผู้เล่นได้ทดลองใช้บริการ Performance และ Ultimate เป็นเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมง อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่อง ChonMaew เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารและความสนุกที่เราจะนำมาเสิร์ฟให้ท่านตลอดทั้งเดือน